ดูเหมือน ดูเหมือนว่า ภาษาจีนพูดยังไง เรามาดูกันค่ะ
看起来，看起来。
ที่แปลว่า ดู ดูเหมือน ดูเหมือนว่า เราไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ
看起来他喜欢你。看起来他喜欢你。
ดูเหมือนว่าเขาจะชอบคุณนะ
他看起来很自信。他看起来很自信。
เขาดูเหมือนมั่นใจมาก
看起来要下雪了。看起来要下雪了。
ดูเหมือนว่าหิมะจะตก
看起来不会下雨了。看起来不会下雨了。
ดูเหมือนว่าฝนไม่น่าจะตกแล้วนะ
看起来他不会来了。看起来他不会来了。
ดูเหมือนว่าเธอจะไม่มาแล้วนะ
今天你看起来很累。今天你看起来很累。
วันนี้คุณดูเหมือนเหนื่อยมากนะ
อย่าลืมฝึกทบทวนกันบ่อยๆนะคะ